สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาซ่อมน้องโดรน DJI Mini สาม ลำนี้กันนะครับ ลำนี้ตกมาก็ค่อนข้างแรงนะครับเนี่ยทำให้ปีกหน้าซ้ายหักเลยนะครับ นี่ตรงไหล่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาสำรวจความเสียหายกันเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีตรงไหนบ้าง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการซ่อมน้อง DJI Mini สาม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Mini สาม ตรงนี้ ส่วนอาการแรกเริ่มเดิมทีที่เราสำรวจนะครับ ก็จะมีความเสียหายอยู่หลายส่วนนะครับ หลักๆเลยก็คือตัวแขนนะครับ แขนซ้ายหน้าซ้ายตรงนี้ ที่หักเลยนะครับ หักออกมาเลย แล้วก็ตัวกิมบอลเนี่ย ตัวชุดกิมบอลเนี่ยค่อนข้างได้รับความเสียหายนะครับ แล้วก็มีรอยข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนใบพัดเนี่ย โอ้โห เละนะครับ ถือว่าค่อนข้างเละเลย อาจจะได้เปลี่ยนยกเซตนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องให้คุณลูกค้าเจ้าของโดรนทำการเปลี่ยนใบพัดเองอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะมีใบพัดสำรองมาให้ในในชุดเซตของโดรนอยู่แล้วนะครับ ก็เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ ทีนี้ตอนสตาร์ทเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองใช้กับตัวรีโมทของเรานะครับ ลองดูจริงๆ ถ้าเราจะจะทดสอบว่ามันใบพัดหรือว่ามอเตอร์มันโอเคหรือเปล่าเนี่ย เราควรจะถอดใบพัดออกก่อนนะครับ อ่ะ ลอง connect ดู DJI Mini สาม ก็โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยว เราน่าจะไม่ได้ take off นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันกลางคืน ถ้าเรา take off ตอนนี้เนี่ย มันจะมีประเด็น ในด้านข้อกฎหมายด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลอง take off พรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแค่เรา start แล้วก็ take off ขึ้นมาเนี่ย แล้ว มันก็คือผิดนะครับ ดังนั้นผมจะเอาลงคลิปนี้ไม่ได้ แล้วก็ดีไม่ดีอาจจะเดออาจอาจจะเจอ anti drone ตรวจจับอีกนะครับ แล้วก็มันจะมีในประวัติ ว่าเรา take off ตอนกลางคืน หลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการ แก้ไขให้เจ้าน้อง DJI Mini สาม ตัวนี้ให้กลับมา สภาพสมบูรณ์ พร้อม ขึ้นบินสู่ท้องฟ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ ประสบอุบัติเหตุมานะครับ ตรงนี้ ส่วนตัว gimbal ก็ ตัว gimbal ก็โอเคนะครับ นี่ ปั๊บ เดี๋ยวเราลองดูนี่ นี่นะครับ โอเค ถือว่า มีแนวโน้มที่ดีครับคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้เนี่ยที่มันขึ้นว่า unable to take off อันนี้เนี่ย คือ อาจจะเป็นเพราะว่าเรา ลองทำการ take off โดรนตัวนี้ครบ ห้า ครั้งแล้วโดยที่ไม่ได้ล็อกอินนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องให้ เจ้าของโดรนเขาไป ใช้งานนะครับ เพราะว่าหน้าที่ของเรา ตามที่ ตามที่ ได้รับมอบหมายมานะครับ ก็คือ ทำการซ่อมตัวบอดี้มันนะครับ ความเสียหายหลักๆที่เป็น ทางด้านกายภาพนะครับ ส่วน ด้านซอฟต์แวร์หรือว่าด้าน ภายในอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกประเด็นประเด็นหนึ่งนะครับ พอดีช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ คุณผู้ชมอาจจะผมอาจจะต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้า เพราะว่า ไว้ณโอกาสนี้นะครับ เพราะว่าผมอาจจะ มีสติสัมปชัญญะไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ แล้วก็ โอเค เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ตอนที่ผม สมบูรณ์ทางร่างกายและจิตใจแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ